ครับ สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ มีเรื่องรบกวนให้ทุกท่านนะครับ บันทึกข้อมูลกล้อง CCTV ของรพสตนะครับ คือเราเข้าไปที่ ไอ พี address ตัวนี้นะครับ หนึ่งสองสองจุดหนึ่งห้าห้าจุดหนึ่งเก้าเจ็ดจุดสามหก นะครับ แล้วเราใช้ username np npm ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ npm ศูนย์ศูนย์สอง เดี๋ยวผมดูรหัสผ่าน เดี๋ยวผมจะส่งรหัสผ่านตัวนี้ไปให้นะครับ นะครับ เนี่ยครับ npm ศูนย์ศูนย์สอง ตามด้วย npm เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมส่งรหัสผ่านตัวนี้ไปให้ด้วยนะครับ กับลิงก์ตัวนี้นะครับ ล็อกอินเข้าไปนะครับ ล็อกอิน หน้าล็อกอินมันจะให้เรายืนยันรหัสบัตรประชาชนนะครับ ชื่อนะครับ ชื่อผู้บันทึกข้อมูลนะครับ รับผิดชอบบันทึกข้อมูลนะครับ อ้าวเซตอะไรครับ ไหนนักสัตว์ ครับตำแหน่งนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ กดโอเคนะครับ โอเคนะครับ ท่านที่ยังไม่เคยเข้ามา มันจะไม่ปรากฏนะครับ มันจะไม่ปรากฏตัวนี้นะครับ จะไม่ปรากฏข้อมูลตัวนี้นะครับ อันนี้ผมลงของสำนักงานไปแล้วนะครับ ซึ่งท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ไปลงตรงที่เพิ่มจุดติดตั้งนะครับ เพิ่มจุดติดตั้งนะครับ โครงการนะครับ ให้เลือกเป็นอื่นๆโปรดระบุนะครับ เป็นกล้อง เราพิมพ์เข้าไปนะครับ กล้อง ซี ซี เปลี่ยนภาษา CCTV นะครับ กล้อง CCTV ชื่อว่าไงของสำนักงานผมพิมพ์ว่ายังไงเนี่ย เดี๋ยวดูตัวกลับกันนะครับ กล้อง CCTV อ่ากล้อง CCTV อาคารสำนักงานนะครับ กล้อง CCTV อาคารสำนักงาน โรงพยาบาลอ่ะอาคารสำนักงาน อาคารเอาเป็นอาคาร รอพอ สตจุด พิมพ์ชื่อของท่านลงไปเลยนะครับจะสมมุติของ นาเลียงนะครับ โอเคนะครับเสร็จนะครับเลือกประเภทการติดตั้งคือสถานที่ราชการนะครับ ระบุก็เป็น โรงพยาบาล โรงพยาบาล ส่งเสริม สุขภาพ ตำบล นาเลียงนะครับ ของท่านก็เปลี่ยนเป็นชื่อของท่านนะครับหน่วยงานที่เป็นผู้รับผิดชอบก็ สเป็น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาเลียงพิมพ์ชื่อลงไปนะครับชื่อผู้ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ นะครับที่อยู่ที่ติดตั้งนะครับ เสร็จแล้วเลือกอำเภออำเภอนาแกตำบล ตำบลนาเลียงนะครับปีที่ติดตั้งนะครับทุกแห่งนะครับจะเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ สถานีตำรวจเอาเป็นสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่นะครับที่รับผิดชอบ นะครับดูแลพิกัด จี ไอ เอส เราดูได้จากไหนนะครับเราดูได้จากระบบสารสนเทศ จี ไอ เอส Health นะครับทุกที่จะมี ละติจูดลองติจูดของตัวเองนะครับอย่างเช่นนาเลียงนะครับ นาเลียงเนี่ยอันนี้ผมเข้าไม่ได้เข้ารหัสของนาเลียงนะครับมันจะมีพิกัดนะครับพิกัดของตัวเองนะครับ เข้าไปดูได้นะครับพิกัดเอาพิกัดตรงนี้นะครับก๊อปลงเลยครับ ละติจูดลองติจูดนะครับ ก๊อปมาใส่ในนี้นะครับ ถ้าไม่ก๊อปละติจูดใส่มันไม่ให้บันทึกนะครับ ละติจูดลองติจูดนะครับ โอเค จำนวนกล้องนะครับทุกแห่งมีสี่ตัวนะครับ สี่ตัวนะครับ รุ่นยี่ห้อนะครับรุ่นยี่ห้อจะเป็น เค พี Tech T E C H นะครับ ยี่ห้อ เค พี Tech นะครับ เค พี Tech แค่นี้ละครับ ยี่ห้อ เค พี Tech ระบบนะครับจะเป็นระบบอนาล็อกนะครับรูปแบบ มุมคงที่นะครับฟิกนะครับการติดตั้งเลือกนะครับว่ากล้องตัวที่หนึ่ง ตัวไหนก็ได้ติดตั้งภายในหรือภายนอกหรือภายในอาคารเอาตัวที่หนึ่งเป็นภายภายนอกอาคารนะครับไม่สามารถดูได้ ประเภทนะครับเป็นกล้องอินฟราเรดนะครับ การเชื่อมต่อ wireless หรือลากสายเป็น wire เฉยๆนะครับ ล็อกอินนี่ไม่มีนะครับลักษณะก็คือ อันนี้เราใส่นะครับด้านหน้าด้านหลังด้านข้างด้านในห้องนะครับแล้วแต่เรานะครับด้านหน้าอันนี้กล้องตัวที่หนึ่งด้านหน้าสถานะของกล้องชำรุดนะครับ ไม่มีงบนะครับประมาณการซ่อมแซม สามพันห้าร้อย บาทต่อตัวนะครับแหล่งที่ว่าคาดว่าจะได้รับคือกระทรวงและกรมตัวนี้นะครับสำคัญนะครับให้แนบ รูปภาพนะครับว่ากล้องตัวที่หนึ่งอยู่ตรงไหนนะครับถ้าไม่มีภาพไม่ให้บันทึกด้วยนะครับ ตัวตัวที่สองนะครับก็พิมพ์ เหมือนกันนะครับติดตั้งภายนอกภายในภายนอกตัวอื่นก็มาลักษณะเหมือนกันนะครับสถานะกล้องชำรุด ไม่มีงบประมาณราคากล้องเท่ากันนะครับทุกตัวนะครับ ทำทำทั้งสี่ตัว เราออกเราก็ นะครับ สามพันห้าร้อย บาททุกตัวนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับมันจะให้บันทึกถ้ากรอกครบทุกอันนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวผมจะส่ง เอกสารเข้าไปด้วยนะครับเอกสารเข้าไปให้ทุกท่านกรอกด้วยยังไงรบกวนด้วยนะครับเพราะว่าหนังสือเพิ่งมาแต่ว่าเขาให้ส่งภายในวันที่สามวันนี้วันที่หกแล้วนะครับหนังสือเพิ่งมาวันศุกร์ครับ เพิ่งมาเมื่อวันศุกร์นะครับ ยังไงรบกวนด้วยนะครับรบกวนทุกท่านครับขอบคุณครับ